สวัสดีครับ อุ้มครับ
สวัสดีค่ะ แหม่มค่ะ
มาเด้อพี่น้องป้องปายมื้อนี้มากินอันทุเรียนครับ อันพอดีน้องเอฟเพิ่นขอมาเมื่อวานนี่ครับในคอมเมนต์ของอุ้มในเฟซนะครับเพิ่นบอกว่ากินทุเรียนให้เบิ่งแหน่มื้อนี้อุ้มก็เลยพามากินทุเรียนนะครับ แต่บรรยากาศฝนกำลังสิมาแมงวีก็หลายๆฟ้าวกินก่อนดอก พี่น้องถ้ามาซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติแนวใดเอาไหมบ้านกินเลยพูดใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เด้อ
อืมหวาน
หวาน <laughs>
กรอบเนาะ
หวานกรอบ กรอบนอก หวานใน อืม
มุมเลย
แซ่บ มันกรอบกรอบ แล้วก็ข้างในมันนุ่มนุ่ม มันหวาน บ่ขมเนาะ หวาน อืม
พี่น้องฝนก็สิตกแมงวีหลายๆ
เบิดนี้นะสี่ร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะ ถูกถูก เนื้องามพร้อม แซ่บพร้อม อืม
อยู่ซอยห้างแก้วนะครับร้านเนี้ยอือหือ
อืม อืม
ลุยเลยกำลังพอดี
นะ กำลังพอดีเนาะ
พี่น้องผู้ใดอยากไปซื้อกินนะครับข้อยบ่ได้มากินใหม่เด้อนี่ข้อยอยากกินน้องเอฟก็ขอพร้อมอือหือ
โอ้ โอ้
หือ
มันก็
อืมเนื้อ
อืม โอ๊ย แมงหวี่
พี่น้องขอโทษหลายๆแมงวีก็หลาย
อืม
ฝนมันนั่นตกปรอยๆแล้วบัดนี้ข้อยมากินอยู่ป่าน่ะนะแมงวีมันละเป็นหลายอื้อหือ
ตัวนี้กรอบ มันกรอบแบบ มันกรอบแล้วมันนุ่มข้างใน แล้วมันหวาน มันบ่ขม มันสิเป็นแบบมันมันหวานหวาน อืม
แซ่บอยู่เว้ย
เนาะแซ่บเนาะ
ครั้งแรกของปีนี้นะครับ ทุเรียนของอุ้มกับแม่บ้าน
คุ้มค่าอยู่พี่น้องสี่ร้อยห้าสิบบาท
เขาสั่งแบบเอาแต่เนื้อเนาะ
แม่นอันนี้คือเพิ่นเพิ่นสิขายแค่เนื้อมันแล้วเพิ่นก็สิเลือกให้เราแบบงามๆเลย โลหนึ่งนี่สี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าเนื้องามแซ่บพร้อม
อืม
เพิ่นขายเป็นหน่วยก็โลละร้อยหกสิบบาท แต่ก็ต้องเอาเบิดหน่วย
จะแนะนำให้เอาแบบเฮาอยู่กันเนาะ
แม่น ถ้าพี่น้องสิซื้อแนะนำให้ซื้อแบบที่เพิ่นแกะแล้ว เพราะว่าเราจะได้เห็นเนื้อเพิ่น เนื้อของทุเรียนน่ะ ถ้าซื้อเป็นหน่วยอะ มันจักอันนี้เนาะ
หนักแล้ว
คือเดี๋ยวตัวที่แบบสำหรับตัวข้อยนะข้อยคิดว่าแบบซื้อแบบเป็นเนื้อที่เพิ่นแกะเนื้อแล้วนะคุ้มกว่า มันมีก็หลายหลายอะ
โอ้ย
แซ่บบ่
มันแบบมากินมันกิน
อืมตัวนี้อืมพี่น้อง
อื้อหือ
โอ้ย คลิปนี้ก็สิฟ้าวกินแหน่ดอก
ฝนมาพี่น้อง
แขกรับเชิญหลายหลาย
บรรยากาศดีเนาะอ้าวลุงกินน้ำ
อย่าไปซี้
เป็นหยัง
อืม
บ่เป็นหยัง
หือข้าวเดียว โลหนึ่ง
ของคน
แป๊บเดียว
บ่เคยห้อง
เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเนื้อมัน มันแบบสีเหลืองแบบ โอ๊ย แล้วแบบกรอบนอกนุ่มในอีหลีบ่เละ
อืมอร่อย
ถูกใจคักพี่น้องแซ่บอีหลีเนาะ ตอนแรกคิดว่าแบบทุเรียนมันเกลื่อนตลาดคิดว่ามันสิบ่แซ่บเดะ แบบทุเรียนแบบจั่งใดล่ะ เขาขายหลายคนแล้วนะ
มันแล้วแต่แบบพ่อค้าเด้พ่อค้าใหม่พ่อค้าเก่า
อืม
พ่อค้าใหม่เขาเจ้าบ่ค่อยรู้เดะ
พอถูกเป็นแบบว่าเพิ่นมาขายเทื่อแรกจั่งซี้ก็สิ เพิ่นก็เบิ่งบ่เป็นน่ะเนาะ เราก็เบิ่งร้านดีดีแหน่เด้อ เพราะว่าเพิ่นขายหลายคนหลายเจ้าจั่งซี้แหม
อืม อิ่มแล้วแหม
โอ้ยเนาะ แขกรับเชิญก็ดาย เนาะ
กินให้เบิดอิ่มแล้ว
หือ
บ่ไหวละ
มองบ่ได้เด้อมื้อแลง
ร้อนในบ่
ร้อนใน แต่ว่ากินหลายบ่ดีเด้อพี่น้องมันร้อนใน แฮ่งอากาศแนวนี้
อากาศร้อนร้อน กินแล้วร้อนในบ่ <laughs>
อือ กินหลายบ่ดีเด้อ แมงหวี่หลาย
หลายอีหลีเบิ่ง มันมานำอากาศ
แมงวันพร้อม
อากาศมันร้อน โอ๊ย ข้อยอิ่มละ
กินเบิดจักใน โอ๊ย แมงวันเนาะ
หลายในแล้วเนาะ โอ้ เอาก่อน
อืม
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 เขาสั่งแต่แมงหวี่โอ๊ย
อืม กินในห้องมันบ่ได้อรรถรส ต้องมากินแบบบรรยากาศข้างนอก มันได้อรรถรสดี
ข้อยขี่รถเลาะหาจนว่า ย้ายป่าอีกแล้ว โอ๊ย ก็ขึ้นเขาหูบัดนี้ ข้อยบ่ได้ไปป่าเก่าเด้อครับ
พอแล้ว
อันนี้ใหม่อีกแล้ว
ไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ครับอะ เหลือเม็ดหนึ่ง บ่ไหวแล้ว ย้านร้อนใน ย้านมันร้อนใน
บ่เบิด สองคนโลหนึ่งพอดีแต่หั้นกินบ่ไหวละ
อากาศมันร้อนนำอะล่ะ ไป มื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สิมาเป็นแนวใดก็รอติดตามแหน่เด้อจ้า สิมาแบบว่าแข่งขันกันหรือว่าสิพาไปกินของแซ่บแซ่บก็จั่งใดก็ติด ฝากติดตามให้เด้อจ้า
สำหรับคลิปนี้เราสองคนไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย